ชาวเน็ตแห่สงสารสาวใจดีโพสต์คลิปหมากระโดดขึ้นรถหวังหาบ้านใหม่หลังถูกทิ้ง ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปหลังจู่ๆเจอหมาถูกทิ้ง วิ่งอยู่สี่แยกบางคูวัด แถมยังมาวนรอบรถเธอก่อนจะกระโดดขึ้นรถเพิ่งรู้ว่าถูกทิ้ง โดยระบุข้อความในคลิปว่าเจอหมาแย่งบางคูวัด ไม่ทราบว่าหลงหรือถูกปล่อย จอดติดไฟแดงน้องวิ่งรอบรถตะกุยตะกุย ลุงขายผลไม้ตรงแยกบอกว่าน้องโดนทิ้ง ในใจตอนนั้นมีแต่ความสงสาร จอดเปิดประตูน้องน้องกระโดดเข้ามาเลย น้องเป็นเพศผู้หลังอานทำหมันแล้ว น้องดูเชื่องไม่ดุเนื้อตัวสะอาด ใครเป็นเจ้าของติดต่อน้องมาหน่อยนะคะ หรือใครใจดีอยากอุปการะน้องหน่อยค่ะ ขับรถผ่านหน้าบ้าน กี่คันกี่คันชะเง้อมองตามตลอด บ้านมีพื้นที่น้อยนิด เข้ากันไม่ได้อีกด้วย สงสารทั้งคู่เลย ฝากหาบ้านดีๆ อบอุ่นให้น้องนะคะ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้โพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้โพสต์ออกไปแล้ว ล่าสุดน้องได้บ้านใหม่แล้วล่ะค่ะ